ในตอนนั้นเองแหละที่พระเอกของเรานั้นได้สังเกตเห็นนายุตะพี่แกก็ถามไปเลยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นายุตะก็ตบมือไปหนึ่งที ทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเหมือนว่าเมื่อกี้ครับมันคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นโดยเวทมนต์ภาพสะท้อนของสิ่งที่เคยเป็นซึ่งในตอนนี้นั้นประชาชนจำนวนมากกำลังตกอยู่ในภาพลวงตาเหล่านั้นอยู่และเหตุผลที่นายุตะทำแบบนี้เหมือนว่าเธอเนี่ยครับกำลังเก็บเกี่ยวพลังชีวิตของประชาชนเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานเวทแล้วก็ส่งไปที่อาณาจักรบัลลานติสพระเอกที่รู้เรื่องนี้เข้าพี่แกนี่ก็เดือดดาลจัดๆแล้วก็ถามนายุตะไปว่าจะเอาสิ่งที่เรียกว่าคอร์ดออกจากร่างกายของเรามาเทระสูยังไงนายุตะก็ตอบไปเลยว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเธอแค่เอาคอร์ดเนี่ยมาสร้างระบบเพื่อให้คนธรรมดาดึงเอาพลังงานชีวิตมาแปรผันเป็นพลังงานเวทพระเอกนี่ก็แบบจากที่โกรธอยู่แล้วก็โกรธกว่าเดิมอีกครับเพราะว่านายุตะเนี่ยชอบเอาร่างกายของคนอื่นมาทดลองโดยไม่สนผลกระทบที่ตามมาในภายหลังว่าแล้วพระเอกของเราก็พุ่งไปโจมตีแม่ของตัวเองเลยแม่จะบาปไหมครับเนี่ยแบบนี้แต่ทว่าในตอนนั้นเองแหละองครักษ์ของนายุตะก็ได้เข้ามาปกป้องเธอเอาไว้และผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในราชาองครักษ์ของอาณาจักรบัลลานติสเธอก็บอกกับพระเอกไปว่าเธอเนี่ยจะเป็นคู่ต่อสู้ของพระเอกให้เองและเธอครับก็มีชื่อว่าลาเกสพระเอกของเราก็ไม่อยากต่อสู้ที่นี่นะเพราะว่าผู้คนที่โตเกียวคนอื่นๆก็อาจจะได้รับลูกหลงไปด้วยพี่แกก็เลยล่อลาเกสให้ไปต่อสู้กันที่อื่นในตอนนั้นเองเลยครับเรามาเทระสุก็ปรากฏตัวออกมาและรุมกันยำลาเกสตัดไปทางฝั่งของพวกสกาเลตเธอก็เดินทางมายังโตเกียวเพื่อทำภารกิจปิดผนึกเอนทาร์แล้วและมาเทระสุทุกคนที่พยายามต่อกรกับลาเกสก็กลับร่วงกันหมดก่อนที่ลาเกสจะปิดฉากการต่อสู้ครั้งนี้ลงจู่ๆซิลเวียในร่างชุดเกราะเธอก็ปรากฏตัวออกมาแม่เห็นเธอเป็นโลลี่น้อยแบบนี้ก็อย่าไปดูถูกเธอไปเพราะชุดเกราะเธออย่างเท่เขาบอกไว้ก่อนเลยลาเกสเธอโกรธจัดๆที่ซิลเวียเข้ามาขัดจังหวะเธอกลายเป็นว่าตอนนี้ครับกลายเป็นศึกโลลิปะทะโลลิน่าแปลกนะครับที่ว่าหลังจากที่ต่อสู้กันได้สักพักลาเกสก็โดนซิลเวียซัดจนร่วงทั้งที่ซิลเวียเองก็เพิ่งออกศึกเป็นวันแรกลาเกสเธอนี่แบบอับอายครับรับไม่ได้ที่สมาชิกราชาองครักษ์อย่างเธอต้องมาแพ้กับคนอย่างซิลเวียเธอก็เลยเปิดโหมดพลีชีพตายไปพร้อมกับการระเบิดครั้งใหญ่ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าไอการระเบิดครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ทั้งโตเกียวนั้นหายวับไปในพริบตาเลยแหละแต่ทว่าในตอนนั้นเองซิลเวียเธอก็ได้สร้างหลุมดำขึ้นมาและดูดซับการโจมตีของลาเกสเข้าไปแม่ลาเกสนี่ก็ตายฟรีเฉยคือก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าตายหรือไม่ตายเพราะหลังจากการระเบิดครั้งนั้นองครักษ์ของนายุตะก็ได้มารับตัวเธอไว้แม่ซิลเวียเธอจะโหดอะไรขนาดนั้นนี่ขนาดเพิ่งออกรบครั้งแรกนะเนี่ยและในตอนนั้นเองที่ยานรบของศัตรูปรากฏตัวออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนเลลี่ก็เลยส่งห้องเชือดมาให้ว่าแล้วพระเอกของเรานั้นก็พาคนที่มีพลังงานเหลือน้อยที่สุดไป ทางฝั่งสกาเลตเธอก็งงว่าทำไมสมาชิกของเธอถึงแก้ผ้าทุกคนเลย ในตอนนั้นเองเลยครับ ที่เซลเชียวเนะเธอได้ปรากฏตัวออกมา แล้วก็ทำการควบคุมจิตใจของเธอ ส่วนพระเอกกับไพริวที่กำลัง กันอยู่นั่นเองครับ คนอื่นที่กำลังต่อสู้อยู่ข้างนอก โดยเฉพาะไฮริวในตอนนี้ เธอก็แทบไม่เหลือพลังงานแล้ว พอพระเอกกับไพริว กันเสร็จเรียบร้อย เธอปาดหน้าแย่งคิวยูริเชียเลย พระเอกก็สงสัยว่าไอเน่นั้นคิดจะทำอะไรของเธอ ไอเน่ก็สั่งให้พระเอกของเรามาทำเรื่องอย่างว่าเธอเดี๋ยวนี้ พระเอกก็งงงวยงวยงง เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไอเน่ได้ผลักพี่แกออก แล้วก็ทำตัวแปลกๆมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ไอเน่เธอตอบพระเอกไป ว่าถ้าอยากชนะศึกครั้งนี้แล้วก็ เธอต้องทำไคลแม็กซ์ไฮบริดให้ได้ เพื่อที่จะเอาอาวุธต้องห้ามมา พระเอกนี่ก็จัดให้เลย จำลองห้องเรียนตอนครูสอนขึ้นมา แล้วจัดไอเน่หน้าห้องไปเลย อะไรมันจะขนาดนั้น พอไอเน่ใกล้จะถึงสวรรค์ ก็ปรับภาพจำลองไปอยู่ตรงกลางเวทีของโรงเรียน แล้วก็ใส่ไม่ยั้งเลยครับ จนเธอเนี่ยเกือบจะไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดอยู่แล้วเชียว เธอดันไปเห็นความทรงจำเก่าๆ ตอนที่เธอนั้นอยู่ที่อาณาจักรบัตลานติสก่อน เธอเลยทำไคลแม็กซ์ไฮบริดไม่สำเร็จ อดได้อาวุธต้องห้ามเลย และเมื่อพวกเขาทั้งคู่เดินออกมาจากห้องเชือดสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้น คือสมาชิกอมาเทราสูทุกคน ถูกเซลชิโอนนี้จัดการจนเรียบหมดแล้ว ซึ่งภายใต้จิตใจของพวกเธอในตอนนี้ ก็กำลังฝันร้ายถึงเรื่องราวที่เป็นปมในใจ เอาง่ายๆเลยครับ เซลชิโอนเน่นั้นไม่โจมตีทั้งร่างกาย เพราะเดี๋ยวมันก็หาย โจมตีแม่งลงจิตใจเลยดีกว่า มันซาดิสกว่าเยอะ นักเรียนคนอื่นที่พยายามปกป้องอัตลักษณ์เชียร์ไว้ ในตอนนี้ครับก็เริ่มต้านกองทัพหุ่นรบเอาไว้ไม่ไหวแล้ว และเซลชิโอเนะก็ได้ใช้ skill อะไรบางอย่างโปรยละอองฝุ่นออกมาจากชุดเกราะเพื่อใช้ skill ควบคุมจิตใจกับไอเน่พระเอกที่เห็นว่าไอเน่ของเรานั้น เธอสลบลงไปอยู่ภายใต้ฝันร้ายของเธอแล้ว พี่แกนี่ก็ขึ้นเลยซัดลูกเดียวไม่สนลูกใครส่วนไอเน่ของเราที่ตกอยู่ภายในฝันร้ายนั้น เธอก็ได้รู้ความจริงแล้วนะ ว่าคอร์ดของเธอถูกติดตั้งมาก่อน ที่เธอจะได้มาเจอกับนายุตะ นั่นมันก็หมายความว่า เธอเป็นคนของอาณาจักรบัลลานติสนั่นเองเลยครับ ส่วนพระเอกของเรานี่ก็โดนย้ำตีนเลยแหละ ถ้าไม่มี skill พระเอกแล้วก็คงจะตายไปแล้วแหละครับผมว่า แต่ทว่าในตอนที่พี่แกนั้นกำลังจะพลาดท่ากับเซลเชียวเนะเหมือนว่าจิตวิญญาณของพี่แกที่พยายามจะปกป้องทุกคนนั้น จะส่งถึงไปยังทุกคนที่ตกอยู่ภายใต้ฝันร้าย จนทุกๆคนเนี่ยครับค่อยๆกลับมามีสติอีกครั้ง ในระหว่างนั้นเองแหละที่ชุดเกราะของพระเอกของเรา มันก็เหมือนกับว่าจะอัปเกรดขึ้น พลังงานในร่างกายค่อยๆเพิ่มขึ้น จนไปถึงระดับสูงสุด เลลี่ที่มองเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ เธอก็รู้อะนะ ว่าปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นแล้ว การประสานหัวใจนั้น ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องอย่างว่าอย่างเดียวก็ได้ เพียงแค่ส่งจิตวิญญาณแห่งความรักอันแรงกล้า ไปที่ทุกๆคนด้วยความจริงใจ มันก็จะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าร่าง ultimate ของความรัก พลังแห่งความรักนี่เอง อย่างที่เขาว่ากันเลย ความรักชนะทุกอย่าง ซึ่งร่างนี้ของพี่แกก็โหดจัดๆ เพราะว่าพี่แกเนี่ยสามารถจำลองอาวุธของทุกคนในทีมอามาเทราสุเอาออกมาใช้ได้อย่างอิสระ มันทำให้พี่แกเนี่ยครับสามารถต่อกรกับกองทัพหุ่นรบได้อย่างง่ายดายและสามารถทำให้ชุดเกราะของเซลชิโอเนะนั้นแตกร้าวลงไปได้ แต่เธอยังไม่ตายอ่ะนะ มันทำให้เธอโกรธจัดๆไปเลย ส่วนอามาเทราสุทุกคนในตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มตื่นขึ้นมาแล้ว และในตอนนั้นเองเลยครับ ที่ไอเน่ก็ตื่นขึ้นมาเหมือนกัน แต่เธอกลับไม่ใช่ไอเน่ที่เรารู้จักอีกต่อไปแล้ว เธอคือไอเน่แห่งอาณาจักรบัลลานติส ส่วนภายใต้จิตใจของไอเน่นั้น เธอก็ได้เห็นความทรงจำเก่าๆ ในตอนที่เธอถูกนำตัวไปทดลอง และเลลี่ก็หายตัวไป จนความฝันทุกอย่างของเธอมันได้พังลง ในตอนนั้นเองแหละ ที่พระเอกในวัยเด็กได้ยื่นมือมาหาเธอที่กำลังโดดเดี่ยว แล้วก็ถามเธอว่าเป็นอะไรไหม มันทำให้เธอครับ กลับมาเป็นตัวของเธอได้อีกครั้ง เซลชิโอเนะที่เห็นอย่างนั้น ก็พยายามเข้ามาจัดการกับไอเน่ แต่พระเอกก็ปกป้องเธอไว้อะนะ ในตอนนั้นเองเลยครับ ที่ร่างกายของไอเน่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนโหมด และลอยขึ้นไปบนฟ้า และเธอก็ได้พูดว่า Code Breaker เพียงเท่านั้นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับพลังเวท มันก็ค่อยๆหายไปจนหมด ผู้คนก็เริ่มกลับมามีสติอีกครั้ง แม่งโหดจัด และเอนทาร์ก็ได้หายไป เรื่องราวทุกอย่างก็ได้จบอย่างมีความสุข แต่เดี๋ยวก่อนครับ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนของนายุตาอยู่แล้ว What the fuck และมาทีละสู่ทุกคนที่มารวมตัวกันดูพระอาทิตย์ตก หลังจากจบศึกอันยาวนาน ในตอนนั้นเองเลยครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา แล้วก็บอกกับไอเน่ว่า เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรบัลลานติส ไอเน่ซินคาเวีย ท่านพี่ จากนั้นเรื่องราวครับ ก็ตัดจบลงไปแบบดื้อๆเลย แม่งโคตรค้างคาใจ